มื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายนะครับ กับชีวิตของเด็กน้อยบ้านนอกคนหนึ่งนะครับ ที่จากเมืองกรุงกลับมาอยู่บ้านนะครับ ก็บ่ได้มีหยัง กับข้าวยามแลงก็ใส่อันนี้ครับ เตาอั้งโล่นะครับ ผู้องพังก็ส่ำนี้นะครับ ทางในมื้อนี้ก็สิเป็นเมนูกินง่ายๆ นะครับ ก็สิเป็นแกงหน่อไม้นะครับ เป็นแกงหน่อไม้ครับ กับใส่อันบักหม้อนี่ก็ขาดหูหนึ่งครับ เอาครับ แกงหน่อไม้ใส่ปลานะครับ มื้อนี้ก็นี่ครับ แล้วก็ใส่ผักสะแงงนะครับ มื้อนี้ครับ นี่ครับ ใส่ผักสะแงงครับ ข้าวแลงครับมื้อนี้ นี่ครับ แล้วก็มีหมากบวบใส่ปลา ปลากับปลาในห้วยในคลองเฮาเด้อครับเด้อ เอา ก็บ่มีหยังมากมายนะครับ สำหรับมื้อแลงนี้ ก็กินส่ำที่หาได้เนาะครับเนาะ ก็อยู่บ้านนอกครับ อากาศก็หนาวแล้วครับ ก็ช่วยกันดูแลสุขภาพร่างกายเด้อครับเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ตอนนี้คลิปก็ยังกลับมาจากเฮ็ดงานก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ อย่าถิ่มอย่าปะกันเด้อครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ